สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราควรมีติดบ้านหรือติดไปด้วยทุกๆทริป ทุกๆการเดินทาง ไม่ว่าจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนก็ตาม นั่นก็คือไฟแคมปิ้งนั่นเองนะครับ สำหรับผมนั้นจะติดตัวไปด้วย 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ 3 แบบนี้นะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นไฟฉายแคมปิ้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟฉาย ผมจะเอาไปใช้ในกรณีที่เดินไปเข้าห้องน้ำเวลากลางคืน หรือเดินไปเอาของที่รถในเวลากลางคืนที่ปลายของไฟฉายนะครับ จะเป็นหยักแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ปลายของไฟฉายก็จะเป็นหยักๆแบบนี้เนี่ยเขามีเอาไว้นะครับสำหรับกรณีฉุกเฉิน เราลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ เราสามารถที่จะใช้กระแทกให้กระจกมันแตกได้นะครับ ไอ้หัวหยักๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟแคมปิ้งแบบแขวนนะครับ ที่ผมห่อไว้แบบนี้นี่คือใช้งานจริงนะครับ เวลาเราใส่กระเป๋าไป ผมก็ห่อไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เสียหายนะครับ ไฟแบบนี้นะครับก็เป็นแบบแขวนนะครับ ไฟแคมปิ้งแบบแขวนสำหรับอันนี้เนี่ยเอาไว้ทำกิจกรรมหน้าเต็นท์ เช่นทำอาหาร นั่งกินนั่งดื่ม หรือพูดคุยกันหน้าเต็นท์ โดยส่วนตัวในปัจจุบันนี้นะครับ เวลาผมไปแคมปิ้งเนี่ย ผมจะไปคนเดียวแล้วก็ไปวันธรรมดา ดังนั้นจะทำอาหารแล้วก็กินมื้อเย็นเสร็จก่อนค่ำนะครับ เพราะว่ามันมียุงนะครับ แล้วก็จะรีบเข้าเต็นท์ในช่วงหัวค่ำเลยนะครับ ไฟแคมปิ้งแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะติดไปด้วยทุกๆครั้งนะครับ แบบที่3นะครับที่ผมจะติดไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นไฟแคมปิ้งซาลาเปาแบบแขวนแบบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในเต็นท์ซึ่งเมื่อเราเข้าเต็นท์ไปแล้วในช่วงหัวค่ำเรายังนอนไม่หลับก็จะเปิดไฟอันนี้เพื่ออ่านหนังสือ สวดมนต์เล่นมือถือไปเรื่อยๆจนกว่าจะง่วงนะครับ หรือว่าบางทีเวลาดึกๆเนี่ยเราตื่นมาหิวน้ำก็จะเปิดไฟเพื่อหาขวดน้ำดื่มได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันยังเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถที่จะนำไปติดกับฝากระโปรงรถนะครับ เวลาเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมา แล้วก็เราจะดูน้ำมันเครื่องหรือดูอะไรเนี่ยบางทีมันมืดนะครับ เราก็จะเอาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปติดที่ฝากระโปรง แล้วก็เปิดดูได้นะครับ ไฟแคมปิ้งแบบแขวนทั้ง2อันนี้เนี่ยจะต่างกันนะครับ คือ แบบซาลาเปาเนี่ยนะครับ ไฟจะส่อง ลงด้านล่างครับ เพราะว่าเวลาเราแขวนเนี่ยเราแขวนแบบนี้นะครับ ไฟเนี่ยมันก็จะส่องลงด้านล่างนะครับ มันก็จะเหมือนกับไฟเพดานในห้องเรานะครับ ส่วนไฟแขวน อีกอันเนี่ยนะครับ เรา จะแขวนแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยแสงมันก็จะออกด้านข้างนะครับ พอเราแขวนอย่างนี้นะครับ ไฟออกด้านข้าง หรือว่าเราจะวางตะแคงอย่างนี้ไฟก็ออกด้านข้างนะครับ มันก็จะเหมาะกับ กิจกรรม หน้าเต็นท์มากกว่านั่นเองนะครับ สำหรับสีของไฟนั้นนะครับ ผมไม่ค่อยจะสนใจมากนะครับ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ผมรีบเข้าเต็นท์ตั้งแต่หัวค่ำนะครับ แต่สำหรับสายกิจกรรมนั่งหน้าเต็นท์พูดคุยกันดึกๆเนี่ย ก็อาจจะให้ความสำคัญกับตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ กังวลเรื่องสีของไฟที่จะดึงดูดแมลงนะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้เลือกสีไฟเป็นสีเหลืองหรือสีวอร์มนะครับ จะเป็นสีที่เลียนแบบดวงอาทิตย์ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ เมื่อเทียบกับสีขาวแล้วจะออกมา มืดกว่านิดนึงนะครับ แต่จะดึงดูดแมลงน้อยกว่า เนื่องจาก สีขาวเนี่ย จะมีสัดส่วนของแสงสีน้ำเงินมากกว่า ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยจะดึงดูดสายตาของแมลงมากกว่านั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่สายอุปกรณ์ที่ชอบสะสมของแพงๆ แต่ว่าผมจะเน้นราคาถูกใช้งานได้พอสมควร จากประสบการณ์แคมปิ้งกางเต็นท์ท่องเที่ยวเกือบ 20 ปี ไฟแคมปิ้งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ ขาดไม่ได้ แต่ว่าของดีราคาถูกนั้นมันไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับ ผมใช้พังมาเยอะแล้ว จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ที่เหมาะกับสไตล์แคมปิ้งของผม เพื่อนๆต้องพิจารณาความชอบของตัวเองนะครับ ว่าเป็นแบบกิจกรรมนั่งคุยนั่งดื่มหน้าเต็นท์หรือเข้าเต็นท์เร็วตั้งแต่หัวค่ำแบบผมนะครับ ถ้าชอบนั่งดื่มพูดคุยทำอะไรกินกันหน้าเต็นท์กับเพื่อนฝูง ไฟแคมปิ้งแค่นี้ไม่พอแน่ๆนะครับ ต้องเพิ่มไฟราว มีไฟประดับเต็นท์สวยๆ แขวนให้สว่างมากกว่านี้ อาจจำเป็นที่จะต้องมี power box ด้วยซ้ำไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ถือเป็นการพูดคุยกันเบาๆ ใครมีประสบการณ์เรื่องไฟแคมปิ้งต้องการพูดคุยแบ่งปัน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้อ่านกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนจากใจเลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ